สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกของเรานะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องความจริงในเงาฝนค่ะ เป็นเรื่องที่เอ่อค่อนข้างหนักเหมือนกันนะ เกี่ยวกับเด็กกำพร้าสองคนในบ้านอุปถัมภ์แล้วก็มีความลับดำมืดซ่อนอยู่
ใช่ครับ เรื่องนี้มันพาเราไปสัมผัสธีมที่ซับซ้อนมาก ทั้งความโศกเศร้า การควบคุมจิตใจ การเอาตัวรอดในสถานการณ์ที่เอ่อไม่ปกติอย่างยิ่ง
ค่ะ เป้าหมายเราวันนี้ก็คือกลั่นเอาแก่นสำคัญออกมาให้เข้าใจง่ายที่สุดนะคะ
ครับ มาดูกันว่าเรื่องนี้เขาใช้กลไกอะไรเล่าเรื่อง และมันน่าสนใจยังไงบ้าง
คือเปิดเรื่องมานี่ก็เอ่อภาพแรกก็กระชากอารมณ์เลยนะคะ
ใช่ครับ ไอ้ footage เก่าๆ นั่นน่ะ
ที่เป็นพิธีกรรมแปลกๆ มีเด็กผู้หญิงถูกแขวนคอ
ครับ แล้วอีกคนก็เหมือนฟื้นขึ้นมามีปานแดงใต้ตาด้วย
ใช่ค่ะ มันแบบติดตามากแล้วก็ทำให้สงสัยเลยว่า เอ๊ะ มันสื่อถึงอะไรกันนะ
ภาพแบบนี้มันเหมือนการบอกใบ้ถึงความเชื่อลึกลับ พิธีกรรมแปลก ๆ ที่จะเป็นแกนกลางของเรื่องอะครับ แล้วก็ชะตากรรมของตัวละครด้วย ปานแดงนั่นก็เหมือนเป็นสัญลักษณ์บางอย่าง
อืม แล้วเราก็ได้รู้จักตัวละครหลักคือไพเปอร์เด็กสาวตาบอด
ครับ
กับพี่ชายต่างพ่อแอนดี้ พอพ่อเลี้ยงเขาเอ่อฟิลเสียชีวิตจากการใช้ยาเกินขนาด ทั้งคู่ก็เลยต้องย้ายไปอยู่กับผู้หญิงคนหนึ่งลอร่า
ที่เป็นผู้อุปถัมภ์
ค่ะ
แล้วก็มีเด็กอีกคนโอลิเวอร์ ที่ลอร่าบอกว่าเป็นหลานชาย
ใช่ค่ะ เด็กคนนี้เงียบๆ แล้วก็น่าสังเกตว่ามีปานแดงคล้ายๆ เด็กในวิดีโอตอนต้นเลย
ครับ
การที่แอนดี้มีประวัติเก่าติดตัว แล้วลอร่าก็ดูเหมือนจะไม่ค่อยชอบไพเปอร์ตั้งแต่แรกเนี่ย มันสร้างความรู้สึกไม่น่าไว้ใจขึ้นมาทันทีเลยนะ
จริงด้วยครับ
แล้วการที่โอลิเวอร์มีปมเชื่อมโยงกับพิธีกรรมนั้นอีก มันยิ่งทำให้บรรยากาศมันดูอึมครึม มีอันตรายซ่อนอยู่
แล้วพฤติกรรมของลอร่าก็เริ่มเอ่อแปลกขึ้นเรื่อย ๆ นะคะ ทั้งดูวิดีโอพิธีกรรมเดิมซ้ำ
ครับ ที่เหมือนจะเกี่ยวกับการเอ่อการสิงร่างผ่านการกินร่างเก่าอะอะไรทำนองนั้น
ๆ ค่ะ
แล้วก็เรียกชื่อแอนดี้ผิดๆบ่อย
อืมอืม
ๆ มีฉากในงานศพอีกที่บังคับให้แอนดี้จูบศพพ่อเลี้ยง อันนี้คือแบบรู้สึกว่าจงใจมาก
ใช่เลยครับ พฤติกรรมพวกนี้มันไม่ใช่แค่แกล้งกันธรรมดาธรรมดานะ แต่มันคือการใช้เทคนิคที่เรียกว่า gaslighting อะครับ
ๆ gaslighting
ครับ คือการค่อยๆ บิดเบือนความจริง ทำให้เป้าหมาย หรือในที่นี้คือแอนดี้ เริ่มไม่แน่ใจในสิ่งที่ตัวเองรับรู้ หรือความทรงจำของตัวเอง
โห น่ากลัวนะ
ครับ มันเป็นการควบคุมทางจิตใจอย่างเป็นระบบเลย โดยเฉพาะการพยายามทำลายความสัมพันธ์ของพี่น้องคู่นี้ ซึ่งเป็นเหมือนเกราะป้องกันเดียวที่แอนดี้มีอยู่
แล้วความน่าสงสัยมันก็ยิ่งชัดขึ้นไปอีก เมื่อแอนดี้เห็นออลิเวอร์ทำร้ายตัวเอง อย่างเช่นเคี้ยวมีด
ครับ อาการรุนแรงมาก
แถมยังมีปฏิกิริยาแปลกๆเวลาออกนอกเขตบ้านด้วย แล้วแอนดี้ก็เริ่มเห็นภาพหลอนพ่อเลี้ยงมาเตือนเรื่องไพเพอร์อีก
อืมอืม ตรงนี้มันเหมือนเรื่องกำลังบอกเราแล้วว่า มันมีอะไรที่ผิดปกติมากๆเกี่ยวกับตัวโอลิเวอร์แล้วก็บ้านหลังนั้นด้วย ไม่ใช่แค่เรื่องจิตใจธรรมดา
ค่ะ
มันเหมือนมีกฎเกณฑ์บางอย่างที่เหนือธรรมชาติทำงานอยู่ ซึ่งทั้งหมดมันก็โยงกลับไปที่พิธีกรรมตอนต้นเรื่องนั่นแหละครับ
แล้วเรื่องก็แรงขึ้นเรื่อยๆ ลอร่าไปใส่ร้ายแอนดี้ว่าทำร้ายไพเปอร์
ครับ
ทำให้พี่น้องเริ่มแตกกัน ในขณะเดียวกัน แอนดี้ก็ไปสืบจนรู้ความจริงว่าโอลิเวอร์คือเด็กหายชื่อคอนเนอร์เบิร์ด
ใช่ครับ
เขาก็พยายามจะไปแจ้งตำรวจ ไปหานักสังคมสงเคราะห์ คุณเวนดี้
ครับ
พยายามหาคนช่วย
ครับ
แต่เหมือนทุกอย่างมันจะสายไปแล้ว โอลิเวอร์ก็เริ่มมีอาการคลั่ง กินเนื้อตัวเอง แล้วก็
กลิ่นซากศพของเคที่ลูกสาวลอล่าที่ถูกเก็บไว้ในบ้าน
อือหือ จุดนี้คือแบบความจริงมันเปิดเผยออกมาหมดเลยนะคะ
น่ากลัวมาก
ใช่ครับ นี่คือจุดแตกหักเลย การค้นพบตัวตนของโอลิเวอร์ พฤติกรรมสุดขั้วของเขา มันตอกย้ำเลยว่าไอ้พิธีกรรมเรื่องการสืบทอดตัวตนนี่แหละ ที่เป็นต้นตอโศกนาฏกรรมทั้งหมด แล้วแอนดี้ก็กลายเป็นคนที่รู้ความจริง แต่ไม่มีใครเชื่อ
ถูกโดดเดี่ยวไปเลยครับ
แล้วก็มาถึงฉากที่เอ่อเป็นโศกนาฏกรรมจริงๆ ลอร่าฆ่าเวนดี้ แล้วก็ฆ่าแอนดี้เพื่อปิดปาก
ครับ โหดเหี้ยมมาก
จากนั้นก็เหมือนจะทำพิธีกรรมกับไพเปอร์ต่อ แต่แต่เธอก็หยุดไปเมื่อไพเปอร์เรียกเธอว่าแม่
อืม จุดนี้เป็นจุดที่น่าสนใจนะ
ค่ะ สุดท้ายลอร่าก็เลือกที่จะฆ่าตัวตายข้างๆศพลูกสาวตัวเอง มันเป็นตอนจบที่อธิบายยากเหมือนกันนะคะ
ครับ การตัดสินใจของลอร่าตอนท้ายเนี่ยมันตีความได้หลายอย่างนะ อาจจะมองว่าเป็นเศษเสี้ยวความเป็นมนุษย์ที่ยังเหลืออยู่ ตื่นขึ้นมาเพราะคำว่าแม่
ค่ะ
หรืออาจจะมองว่าเป็นการยอมรับความล้มเหลวทั้งในพิธีกรรม ทั้งในความพยายามที่จะหาตัวแทนลูกสาวที่เสียไป มันสะท้อนความโศกเศร้าที่มันบิดเบี้ยวไปจนสุดทางแล้วจริง
สุดท้ายเรื่องก็จบลงที่โอลิเวอร์หรือคอนเนอร์เบิร์ดได้รับการช่วยเหลือ
ๆ ครับ ระบุตัวตนได้
ส่วนไพเพอร์รอดชีวิต แล้วก็ได้ยินเสียงเครื่องบิน ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ที่แอนดี้เคยพูดถึงพ่อของพวกเขา
แม้จะผ่านเรื่องร้ายๆมาเยอะนะครับ แต่การรอดของไพเพอร์ กับการที่คอนเนอร์ได้รับการช่วยเหลือเนี่ย มันก็เหมือนเป็นแสงสว่างเล็กๆ ตอนท้ายเรื่อง
อืม ก็ยังมีความหวังอยู่บ้าง
ครับ มันไม่ได้ลบล้างความโหดร้ายที่เกิดขึ้นหรอก แต่ก็เป็นการยืนยันว่าชีวิตมันยังไปต่อได้ แม้จะผ่านฝันร้ายมาก็ตาม
สรุปแล้ว ความจริงในเงาฝนนี่พาเราดำดิ่งไปสำรวจจิตใจที่มัน เอ่อแตกสลายจากความสูญเสียนะคะ การควบคุมจิตใจแล้วก็สายใยของพี่น้องที่ต้องเจออะไรแบบนี้
ใช่ครับ และมันก็ทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้เราคิดต่อเหมือนกันนะว่า พลังของความโศกเศร้า ความเชื่อเนี่ย มันผลักดันคนเราไปได้ถึงขนาดไหน
ค่ะ
แล้วเส้นแบ่งบางๆ ระหว่างการเยียวยา กับการทำลายล้างตัวเอง และคนอื่นภายใต้อิทธิพลความเชื่อผิดๆเนี่ย มันอันตรายแค่ไหน
เป็นประเด็นที่น่าเก็บไปคิดต่อจริง ๆ ค่ะ